อ่าสวัสดีครับ สวัสดีวันนี้ก็โอ้โหวันนี้ออกลุยงานครับโดรน ดี เจ ไอ แปดใบพัดครับผม นี่ครับคุมเลนครับ หลังจากหว่านเมื่อเช้านี้นะครับหมาดๆเลยครับ แล้วก็ใช้โดรน มาคุมเลนครับผมคุมหญ้าหน่อย นี่นะครับ อุปกรณ์ก็ไม่มีอะไรมากนะครับโดรนตัวเดียวลุยเลยนะครับ ปัญหาที่เกิดตอนนี้คือลมครับ ไม่สามารถฉีดได้นะครับลมพัดแรงเกินไปนะครับ หน้าหนาวแล้วก็มีประมาณนี้นะครับลม ก็ต้องพยายามหน่อยนะครับ เนี่ยตั้งหลักใหม่ครับให้ลมนิ่งๆ แล้วค่อยฉีดนะครับเทคนิค อย่าฉีดสวนลมนะครับเดี๋ยว ไม่เป็นยานะครับมันก็จะ ขวางนะครับ นี่นี่นี่นะครับ เริ่มตำแหน่งใหม่ ไปครับ ช่วงนี้ก็ออกลุยงานต่อเนื่องครับโดรน ดี เจ ไอ เพราะว่า หว่านรอบสองข้าวนาปีนะค่อนข้างเยอะนะครับปีนี้ ไม่มีอะไรที่โดรนจะทำไม่ได้นะครับนี่ครับเทคนิคครับต้องบินต่ำๆนะครับ อย่าบินสูงเกินไม่งั้น ละอองมันก็จะปลิวไปกับลมนะครับ นี่นะครับมันก็จะม้วนๆลงนะครับ สำหรับ ดี เจ ไอ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวออกฉีดคุมเลนครับ หลังจากหว่านไปแล้วก็ต้องคุมกันหน่อยนะครับ นี่ครับไปเรื่อยๆครับ อย่าไปอย่าไปครับผม เนี่ยลมแรงหน่อยนะครับช่วงฤดูหนาวก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ มีลมมาก่อกวนนะครับ โดรนก็ต้องจำใจหน่อยนะครับ อ่าหมดแล้วครับผม ไปครับ บินกลับที่หมายครับ ยาวๆไปครับ โน่นนะครับไกลมากครับ กว่าจะบินมาถึง นู่นนะครับ ที่พักอยู่ตรงนู้นครับ ไกลมากๆเลยครับ นู่นนู่นนู่นไปแล้วหายแล้วครับ งั้นก็ฝากติดตามช่องด้วยนะครับผมกดไลค์กดแชร์ช่องเราด้วย